ถ้าเราหลับลึกจนเกินไปโดยที่ไม่มีวิสัญญีความน่ากลัวมันคืออะไรคุณหมอ
เวลาปกติเราหลับกล้ามเนื้อทั่วร่างกายของเราจะหย่อนตัวอยู่ในสภาวะผ่อนคลายนะครับประเด็นที่สำคัญคือกล้ามเนื้อบริเวณช่องปากหรือบริเวณคอหอยบริเวณทางเดินหายใจของเรานั่นแหละพูดง่ายๆมันก็จะหย่อนตัวเหมือนกัน
อืม อ่า โอเค อืม
จากที่มันมีความตึงตัวระดับหนึ่งสามารถให้โครงรูปได้เพื่อการหายใจ
อ่า อืม
นะพอมันหย่อนปุ๊บมันก็จะเล็กลง
อืมอืม
อ่าโดยเฉพาะลิ้น
อืม
เวลานอนหงายลิ้นเราจะตกไปทางด้านหลังทำให้ทางเดินหายใจเราอุดกั้น
อืม อืม
อ่ามันก็จะมีเสียงกรนเกิดขึ้นให้ยาสงบประสาทยิ่งลึกกล้ามเนื้อยิ่งหย่อนตัวเยอะ
อ่า
มันก็จะมีปัญหาทางเดินหายใจอุดกั้นตามมาซึ่งมันเป็นปัญหาที่พบบ่อยเลยสำหรับคนที่ได้รับยาสงบประสาทหรือได้รับยาระงับความรู้สึกดังนั้นเราจะต้องมีประสบการณ์ว่าสังเกตอยู่ตลอดว่า
อืม
อ่าเริ่มอุดกั้นแล้วนะเราจะต้องมีการจัดการอย่างไรมีเปิดทางเดินหายใจอย่างไรซึ่งพวกนี้มันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้ทักษะใช้ความรู้
อืม อ่าใช
ซึ่ง่ ถ้าบุคลากรที่ไม่เคยฝึกมาก่อนก็อาจจะทำไม่ถูกต้องอาจจะมีผลเสียมากกว่า
อ่าเป็นความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่บอกว่าปลอดภัยกับไม่ปลอดภัยนะครับถ้าคลินิกที่ไม่มีวิสัญญีแพทย์นะฮะคิดดูว่าหมอผ่าตัดอยู่แล้วอยู่ดีเกิดภาวะคนไข้หยุดหายใจเข้ามานาทีสองนาทีเป็นเวลาชี้เป็นชี้ตายเลยนะสมมติว่าหมอผ่าตัดอยู่เราตรวจสอบได้ช้าว่าคนไข้เนี่ยออกซิเจนต่ำหรือว่าหยุดหายใจไปแล้วเนี่ยเราตรวจสอบได้ช้าไปหนึ่งนาทีเนี่ยคือเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนอนาคตคนไข้ทันทีเลยแต่ต่างกันถ้าเกิดมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์ที่คอยดูอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ดูอะไรอย่างอื่นเลยเขาดูแค่นี้เขาดูแค่คนไข้อย่างเดียวว่าคนไข้ของฉันต้องหายใจดีที่สุดเพราะงั้นแค่การหยุดหายใจแค่แป๊บเดียวอ่ะเขาสามารถตรวจสอบได้ทันทีที่สำคัญที่สุดหนึ่งคือต้องมีคุณหมอวิสัญญีที่คอยดูอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาคุณหมอวิสัญญีแพทย์นอกจากเขาใช้ความเก่งของเขาเองความเชี่ยวชาญเขาเองคือสองคือเครื่องมือถูกไหมฮะอ่า
คือถามว่ามีคนเชี่ยวชาญดูตลอดเวลาดีไหมดีแต่ถามว่าเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุด
อ่า
อ่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยดังนั้นคลินิกเราก็เลยมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย
ใช่
ในการเฝ้าระวังนะครับอย่างที่หมอไอซ์บอกว่าเราเฝ้าระวังทางเดินหายใจอุดกั้นอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากทางเดินหายใจแล้วเรายังต้องมีการดูเรื่องของสภาวะออกซิเจนในร่างกายว่ามีเพียงพอไหม
อ่า ครับ
มีเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตความดันโลหิตปกติหรือเปล่า
อืม
หัวใจเต้นสม่ำเสมอไหมหรือมีผิดจังหวะอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับอุณหภูมิกายเย็นเกินไปหรือเปล่าค่อนข้างหลายระบบเลยนะแล้วการเฝ้าระวังเราไม่ได้เฝ้าระวังเฉพาะหลังฉีดยา
อืม อ่า อืม
ต่อให้หัตถการทำนานแค่ไหน สอง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง วิสัญญีแพทย์หรือบุคลากรทางวิสัญญีก็จะนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับตามมาตรฐานของการระงับความรู้สึกไม่มีช่วงไหนเลยที่เราจะไม่อยู่
อืม อืม อ่า
นะครับ
อันนั้นคือคีย์สำคัญนะฮะก็คือหนึ่งต้องเป็นบุคลากรทางวิสัญญีแพทย์นะฮะสองคือมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่คือมีวิสัญญีดีอยู่แล้วยังไงก็ยังไงคนไข้ปลอดภัยละแต่ถ้าจะเอาให้มันเนี้ยบและ perfect ที่สุดเอาง่ายๆต้องมีอุปกรณ์ที่มันทันสมัยด้วยนะฮะไม่ใช่แค่มีวิสัญญีอย่างเดียวเนาะอ่าโอเค
อยากสวยอยากหุ่นดี ต้องที่ Amara Clinic ค่ะ